สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีพามาดูนะคะ เป็นรถเครื่องจักรขนาดใหญ่ค่ะ แถวที่บ้านนะคะ เขาจะเรียกว่ารถแท็กค่ะ เป็นรถใช้ในการสับย่อยนะคะ พวกวัชพืชที่เป็น ขนาดต้นสูงหนาเลยนะคะ ตามรูปเลยค่ะ นี่ไม่ใช่ทุ่งข้าวนะคะ เป็นต้นหญ้านะคะ เป็นวัชพืชค่ะ ทุ่งนาแห่งนี้นะคะ เดิมเขาก็จะใช้เป็นการทำนาค่ะ แต่ด้วยพื้นที่ตรงนี้นะคะ ว่างเป็นเวลานานนะคะ แล้วก็เกิดหญ้าเกิดขึ้นเต็มเลยนะคะ แล้วก็รกหนาด้วยนะคะ ในปีนี้นะคะ ทางเจ้าของเนี่ยเขาก็เลยมีแผนจะทำเป็นนาข้าวนะคะ รถที่ใช้ในการสับย่อยเนี่ยเป็นรถแท็กนะคะ เป็นคันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้นะคะดูบริเวณดินค่ะ หลังจากที่เขาสับย่อยแล้วเนี่ย เป็นพื้นที่เรียบเลยนะคะ เป็นการสับย่อยพวกวัชพืชแล้วก็ต้นหญ้าต่างๆเนี่ย ย่อยไปกับดินนะคะ แล้วก็ดูค่ะ ตามสายตาที่เราดูเนี่ยก็ดูเหมือนจะละเอียดนะคะ แต่ว่าพี่ตีไม่มั่นใจว่าหลังจากที่มีการปลูกไปแล้วเนี่ย พวกวัชพืชต่างๆที่ล้มไปโดนสับย่อยไปเนี่ย มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่านะคะถ้าทำในรูปแบบนี้นะคะ พี่ตีแนะนำนะ ควรที่จะมีน้ำนะคะ ปล่อยน้ำไว้เป็นจำนวนเยอะมากกว่านี้นะคะ เพราะว่ารถเขาดูแล้วเหมือนจะทำงานยากหน่อยนะคะ ถ้ามีน้ำเนี่ยเหมือนจะทำงานง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการใช้วิธีรถแท็กนะคะ ในการสับย่อยดินให้ผสมกับต้นวัชพืชต้นข้าวเนี่ย พี่ตีว่านะ ถ้าเกิดเรามีปุ๋ยนะคะ มีอินทรีย์นะคะ หมักโรยรอบไว้แล้วเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ นี่คือบริเวณทุ่งข้าวนะคะ แต่เป็นด้านข้างนะคะ ดู ดูค่ะช่วงนี้นะคะ มีหญ้าเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรถเขาจะเข้ามาใกล้ๆนะ เดี๋ยวพี่ตีจะให้ดูค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ทั้งหมด สิบ สิบเอ็ด ไร่นะคะ ในการทำนะคะ ค่ะ ดูรถคันใหญ่มากนะคะ พี่ตีก็เพิ่งจะเคยเห็นนะ รูปแบบการใช้รถแท็กนะคะ ในการไถแล้วก็ปรับพื้นที่บริเวณทุ่งนาเนี่ย เพื่อที่จะได้ทำการหว่านข้าวเนี่ย ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่มาเห็นพี่ตีก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เผื่อใครที่มีแผนนะคะ อยากจะใช้รถแท็กนะคะ ในการบดปรับพื้นที่นะคะ เพื่อที่จะทำการทำนานะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ในการ เอ่อ เขาคิดค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นไร่นะคะ อยู่ที่ใน ใน ในวันนี้นะคะ เขาคิดไร่ละ สี่ร้อย บาทนะ แต่ไม่รู้อนาคตจะราคาเท่าไหร่นะคะ ค่ะ นี่คือหลังจากที่ไถปรับสับย่อยพวกวัชพืชเสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่คือแล้วเสร็จแล้วนะคะ ดูพื้นที่เรียบในพริบตาเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ เผื่อใครที่ทำเกษตรอยู่นะคะ อยากจะทำนะคะ ลองดูค่ะ